ลดกระหล่ำรีวิว วันนี้จะมารีวิวโต๊ะทำงานแล้วก็เก้าอี้โมเดิร์นนะครับผม เริ่มต้นด้วยเก้าอี้ก่อนเลย เอาละมาดูวิธีการประกอบนะครับผม อันนี้คือการเรียงลำดับการใส่น็อตนะครับผม ให้เพื่อนๆใส่แบบคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ จากนั้นก็ใส่ให้ครบทั้งสี่ตัว จากนั้นนะครับผมก็หมุนขาของเก้าอี้นะครับ หามุมที่เหมาะสมนะครับผมดูนะครับว่าดูมันตรงหรือยัง ถ้าตรงแล้วก็เอาน็อตค่อยๆใส่ไปให้ครบทั้งสี่ตัวนะครับผม จากนั้นก็เอาไขควงหกแฉกที่เขาแถมมา ค่อยๆขันไปทีละตัวนะครับ จนครบ ก็เพื่อนๆขันให้พอตึงๆมือก็พอนะครับ เสร็จแล้วเก้าอี้โมเดิร์นนะครับผม เป็นไงครับ โมเดิร์นพอไหมอ่านั่งสบายเหลือเกิน เอาละมาดูพรีเซนเตอร์ของเราอีกหนึ่งคนอ่าฮะนั่งแหนดูทำท่านั่นแหละ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาต่อด้วยโต๊ะทำงานกันเลยครับ เฮ้ย เล่นอะไรเนี่ย ไม่ใช่ไม้เบสบอลนะเว้ย เขาก็จะให้ขามาสี่อันนะครับผม ถ้าเขาให้ขามาสามอันแสดงว่าเขาให้ไม่ครบนะครับ และอีกอันหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือพื้นโต๊ะนั่นเองครับ แฟนเลือกแบบสีขาวมานะ เอาเอาเอาไอ้นี่เล่นไม่เลิก เล่นไม่เลิก เดี๋ยวโดนกล้องจนได้นะมาดูมัน วิธีประกอบก็แสนจะง่ายดายครับ เพียงแค่เอาขามาหมุนกับแป้นที่ติดกับพื้นโต๊ะนะ ง่ายใช่ไหมล่ะ เสร็จแล้ว เพียงเท่านี้คุณก็จะมีโต๊ะทำงานและเก้าอี้สวยๆไว้ที่บ้านสำหรับมุมทำงานเล็กๆนั่นเอง สำหรับคนที่สนใจอยากจะซื้อโต๊ะและเก้าอี้แบบในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนี้เลย ถ้าถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าลดกระหล่ำรีวิว